สวัสดีครับ ในการเปิดตัว iOS 14 และ iPadOS 14 นั้น Apple ได้เปิดตัวคุณสมบัติใหม่ App Tracking Transparency หรือความโปร่งใสของแอปในการติดตามข้อมูลของผู้ใช้ ทั้งบนแอปและบนเว็บไซต์ครับ ซึ่งคุณสมบัตินี้ออกแบบมาเพื่อปกป้องข้อมูลความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้ ไม่ให้ถูกแอป หรือเว็บไซต์แอบรวบรวม แอบจัดเก็บ และนำไปใช้ในทางต่างๆ เช่น การโฆษณา การขายข้อมูล โดยที่ผู้ใช้ไม่รู้ ซึ่งที่ผ่านมาแอปจำนวนมากทำการเก็บรวบรวมและนำข้อมูลของเราไปใช้ โดยที่เราไม่เคยรู้และไม่เคยให้อนุญาตมาก่อนเลยครับ การเปิดตัวคุณสมบัติ App Tracking Transparency ซึ่งการปกป้องแบบสุดๆนี้ คนที่ออกมาโวยวายเป็นคนแรกก็คือ Facebook ครับ โดยระบุว่าการกระทำครั้งนี้ของ Apple เป็นการผูกขาด อีกทั้งยังเป็นการกีดกันธุรกิจขนาดเล็ก ซึ่ง Apple ก็ออกมาแจ้งว่าคุณสมบัตินี้ทำมาเพื่อปกป้องผู้ใช้งาน ซึ่งควรจะได้ทราบว่าแอปและเว็บอะไร เข้าถึงข้อมูลส่วนตัวอะไรของผู้ใช้บ้างครับ แต่ Facebook ยังคงแสดงความไม่พอใจอย่างต่อเนื่อง เล่นใหญ่เลยครับ ด้วยการซื้อหน้าโฆษณาในหนังสือพิมพ์ The Wall Street Journal และ The New York Times รวมถึง Washington Post ระบุว่าการกระทำของ Apple ไม่เพียงส่งผลกระทบในการกีดกันธุรกิจขนาดเล็กเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อทั้งอินเทอร์เน็ต และจะทำให้ผู้พัฒนาแอป และเว็บไซต์ หันไปใช้ระบบ Subscription หรือการสมัครรับเพื่อใช้งานแอป รวมถึงการซื้อภายในแอปมากขึ้น เพื่อชดเชยรายได้ที่สูญหายไปจากโฆษณานั่นเองครับ และโดยรวมจะทำให้ผู้ใช้มีค่าใช้จ่ายบนอินเทอร์เน็ตมากขึ้นครับ ซึ่งทางทิมคุก CEO ของ Apple ก็ออกมาแจ้งว่า เราเชื่อว่าผู้ใช้ควรมีทางเลือกสำหรับข้อมูลของพวกเขาที่กำลังถูกเก็บรวบรวม รวมถึงวิธีที่ข้อมูลเหล่านั้นถูกนำไปใช้ ซึ่ง Facebook ยังคงสามารถติดตามผู้ใช้ในแอป และเว็บไซต์ได้เหมือนก่อนหน้านี้ โดยคุณสมบัติ App Tracking Transparency หรือความโปร่งใสของแอปในการติดตามผู้ใช้ที่มีอยู่ใน iOS 14 ทำให้แอปต้องขออนุญาตผู้ใช้ก่อนจะเข้าถึงข้อมูลได้นั่นเองครับ ซึ่งล่าสุดก็มีข้อมูลภายในหลุดมาจากพนักงานของ Facebook ที่เข้าประชุมในเรื่องนี้ โดยวิศวกรคนหนึ่งเขียนตอบโพสต์ภายในเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า หัวหน้าของพวกเขาก็แค่ใช้ธุรกิจขนาดเล็กเป็นเกราะป้องกัน เพื่อแสดงให้เห็นถึงแนวทางปฏิบัติที่ไม่ดีของ Facebook โดยบอกว่ารู้สึกเหมือนเราพยายามหาเหตุผลในการทำสิ่งที่ไม่ดี โดยซ่อนตัวตนอยู่ข้างหลังผู้คน ด้วยข้อความที่ทำให้ดูเหมือนว่าน่าเห็นใจครับ ไม่ว่าเรื่องนี้จะดำเนินต่อไปยังไง แต่ตอนนี้ Apple ก็ได้ใจผู้ใช้ไปเต็มๆครับ โดยก่อนหน้านี้มีข่าวว่า Apple จะเปิดใช้คุณสมบัติ App Tracking Transparency หรือความโปร่งใสของแอปในการติดตามในปีหน้าครับ แต่ตอนนี้เมื่อเปิดใช้งานหลาย ๆ แอป ก็มีการพบว่ามีการเริ่มใช้งานแล้วครับ ทั้งในไทยและต่างประเทศ เช่น ในบ้านเราแอป AirPay ที่ใช้ในการชำระเงินแบบออนไลน์ ก็แสดงข้อความขออนุญาตในการติดตามขึ้นมาแล้วครับ หรือในต่างประเทศก็มีหลาย ๆ แอป เช่น NBA ก็แสดงข้อความนี้ขึ้นมาเช่นเดียวกันครับ โดยในหน้าจอที่แสดงขึ้นมาเมื่อเราเปิดใช้งานแอป ตัวแอปจะขออนุญาตในการติดตามกิจกรรมของเราทั้งในแอป และเว็บไซต์ของบริษัทอื่นๆ พร้อมบอกเหตุผลในการติดตามครับ เช่น การแสดงการแจ้งเตือน การแสดงโฆษณา ซึ่งเราสามารถเลือกได้ว่าแอปนั้นๆ จะสามารถติดตามเราได้หรือไม่ครับ ถ้าไม่อนุญาตให้ติดตามก็ให้แตะเลือกบอกแอปไม่ให้ติดตาม หรือถ้าให้ติดตามได้ก็แตะอนุญาตได้ครับ และหลังจากที่เลือกไปแล้ว เพื่อนๆยังสามารถเข้าไปแก้ไขเปลี่ยนการตัดสินใจในภายหลัง รวมถึงการปิดไม่ให้แอปทั้งหมดสามารถติดตามเราได้ครับ วิธีการทำได้ง่ายๆ ในหน้าจอ Home ให้แตะไอคอนการตั้งค่า เลื่อนหน้าจอลงไป แตะความเป็นส่วนตัว แตะการติดตาม เพื่อนๆจะเห็นรายการแอปที่รองรับคุณสมบัตินี้แล้ว แสดงขึ้นมาครับ พร้อมสวิตช์ในการเลือกเปิดหรือปิดการติดตาม ที่เราสามารถเลือกสลับได้เลยครับ หรือถ้าต้องการปิดไม่ให้แอปทั้งหมดสามารถติดตามเราได้ ก็ให้แตะปิดสวิตช์อนุญาตให้แอปขอติดตามได้เลยครับ เมื่อแตะปิดสวิตช์นี้เมนูถามยืนยันจะแสดงขึ้นมาด้านล่าง ถ้าต้องการให้แอปติดตามได้ให้เลือกอนุญาตให้แอปติดตามต่อไป แต่ถ้าไม่ต้องการให้แตะบอกให้แอปหยุดติดตามได้เลยครับ จากนี้ไปเพื่อนๆที่ใช้งาน iPhone และ iPad ก็ใช้งานได้อย่างมั่นใจและปลอดภัยยิ่งขึ้น ว่าแอปต่างๆ จะไม่สามารถแอบติดตามข้อมูลส่วนตัวของเราทั้งในแอป หรือในเว็บไซต์ต่างๆ ได้ครับ ไม่สามารถเก็บรวบรวมข้อมูลของเรา และนำไปใช้โดยที่เราไม่รู้ หรือไม่อนุญาตได้แล้วครับ เพื่อนๆ อย่าลืมไปเช็ค ไปตรวจสอบ ไปตั้งค่ากันได้ง่าย ๆ เลยนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆ เจอข้อความแจ้งอนุญาตนี้เพิ่มเติมในแอปอะไรที่ใช้งานกันบ้างแล้วครับ คอมเมนต์มาแชร์เป็นข้อมูลที่มีประโยชน์กับเพื่อนๆ กันได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ